เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่จริงใจจริงใจจริงใจ สอง เออ ยี่สิบสองยี่สิบสอง
เกมเริ่มครับโอ้โหพีทีบุกขึ้นมาทันทีครับ
เฮ้ยเบอร์ยี่สิบสองมีเบอร์ไหม
เป็นลูก corner ครับเป็นลูก touch ball อย่าถามว่าแปลว่าอะไรครับ ผมก็ฟังเข้ามาอีกทีหนึ่ง โอ้โหเตะขึ้นมาครับ แถวบ้านเรียกว่า เสียงคิดใต้เตะบอลครับ เล่นขึ้นมาครับลูก kick in พร้อมให้เล่นนะครับเล่นภายในสี่วินาทีเตะลูกนี้โอ้โห ขอโทษครับ ผมขอโทษครับ
เป้าหมายเดียวกันอีกแล้ว
ของผมวันเดียวครับวันพรุ่งนี้ไม่มีแล้วครับ คือบอลที่หมายเลขเจ็ด คืนมาที่ผู้เล่นหมายเลขดำ
โอ้ยโอ้ย เออ
เกียร์ขาดใจครับหมายเลขที่สองครับ
ยี่สิบสอง
โลฝากมาครับอาจารย์โรส
ยี่สิบสอง
อาจารย์โรสฝากมาครับผมไม่เกี่ยว
เฮ้ย
ชาวบ้านเรียกว่าดักไม่ ใครได้บอลครับใครได้บอล ใครได้ครับใครได้ครับพีทีได้ครับพีที พีทีได้บอลครับผู้ตัดสินส่งสัญญาณว่าพีทีได้บอลครับ
ขวามือส่งเสียงหน่อยแล้ว
ขวามือส่งเสียงหน่อยเร็ว
โอ้ยยัง
หมายเลขเจ็ดตัดบอลได้ครับออกมาไม่ออกครับเล่นต่อครับอยู่ที่ส่งมาที่ผู้เล่นหมายเลขดำ เอาครับถึงบอลตรงนี้ตัดเข้าในตรงนี้โอ้โห ผมไม่ได้จ๋าพี่หมายเลขเจ็ดจริงๆครับ
พี่เบอร์เจ็ดผมรู้นะ
ดึงบอลกลับมาครับยิง ผมยิงฉาผู้เล่นหมายเลขเจ็ดมากครับ
ผมด้วยผมด้วย
ลูกนี้ยิงโอ้โห ผู้สินว่าไงครับ
เฮ้ย
ประตูที่สองครับสองประตูศูนย์ อ๋อ พีทีเอาหน่อยไหมพีทีเอาหน่อยไหม
สนุก
เกียร์ผ่อนขึ้นหน้าครับ
สนุก
เอาลูกนี้ตามเขาลูกนี้โอ้โห จ่ายบอลให้หมายเลขที่แปดหน่อยครับ ว่าคืนนี้ผมไม่รอด
ฮะ
หัวแตก
อ๋อ
เล่นต่อไปที่หมายเลขเจ็ดขึ้นมาทางที่เอสเอสโอ้โหบังบอลลูกนี้ ไปแล้วครับโยนบอลขึ้นมาทางพีที ให้เอาแล้วครับสวนไปอีกทีหนึ่งไปแล้วครับ
สับขาหลอกด้วย
โอ้โห อะไรครับลำยองหรือเปล่าครับเนี่ย
พี่เบอร์เจ็ดยืนติดตลอดเลยนะ
ผมว่าพี่เบอร์เจ็ดมีแผนเลยแหละ
เออเออ
ครับพี่เบอร์เจ็ดโอ้โหไปแล้วครับไปแล้วครับบุกไปทางซ้ายขวาครับยิง ยิงยิง
ยิง
ไม่ยิงอะยิง
ยิง ว้าย
เออ เออ ยิง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายสองเจอกันที่สนามยิงอย่างนี้
เดี๋ยวมีรางวัล
เอคิว เอคิว เอคิว
ผมว่าคืนนี้ผมหัวแตก ไม่รู้เตะมุมครับ แหมแต่พี่เล่นพี่พี่หมายเลขเจ็ดไม่ออกเลยอ่ะ โอ้ดิโอ้โห
เฮ้ยโอ้ย
ผมว่าเขาเหมาะต่อการยืนหลังครับ
แซวหน่อยแซวหน่อย อ๋อ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมกลับไปสอนครับ
ครับ
เอาครับกลับสู่เกมกันต่อครับพีทีก็มาที่ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเอ็ดเอาครับย่องเบาครับย่องไปเรื่อยๆครับ
นายก
ไม่ถึงครับพวกนี้
นายก นายก
เฮ้ยเปลี่ยนตัวมาเตะมึงอ่ะ
ใครก็ได้ถือไม้เดี๋ยวผมวิ่งผมวิ่งแล้วครับ เปลี่ยนตัวออกมาแล้วเอาแล้วยกกระติกมาฟาดผมแน่นอน
หยิบกระติกแล้ว
ผมว่าแตกแยกก็วันนี้แหละ โดนด่าแน่นอนแหละ
เมื่อก่อนนี้แตกอะไรอ่ะ
ต่อกันที่ ต่อกันที่เกมดีกว่าครับ เอาครับเรื่องนี้ โอเคครับพี่ทีขอเวลานอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปให้ครับน้องเดี๋ยวเดี๋ยวต่อต่อไปพี่ให้ครับ เล่นเล่นต่อไปแหมเล่นต่อไปเลยเพื่อนตกใจหมดแล้ว เนี่ย พี่หมายเลขเจ็ดก็ไม่เหนื่อยเลย
วิ่งไม่เหนื่อยเลยเบอร์เจ็ดอ่ะ โอ้ยไกล
เวลานอกครับเวลานอกครับ
กูจะเอาบอลมาดมก่อน
พีทีครับพีทีขอเวลานอกครับ ต้องเปลี่ยนเวลานอกครับ
ฉัน
โอ้โห ผมว่าผม หูดำกันเป็นแถวครับ เอาละโอ้โห ผู้เล่นหมายเลขแปดนี่ขาโหดครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับเตะบอลครับเอาละครับดูที่มาเล่นผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเอ็ด เลี้ยงบอลทางขวาเลี้ยงเลี้ยง ติดหมายเลขสิบแปดครับ ผมบอกแล้วครับเขาเหมาะกับการยืนหลัง เตะเข้ามาได้เลยครับ
ยืนเลยพี่ยืนดิ ยกยกรถ พี่ไม่ยืนเลยอ่ะโอ้โหไม่มีกำลังใจเลย
เกือบไม่ได้ครับ
ไม่โดนไม่โดน
ผู้สาตัวเล่นครับ
ใครทำพี่เอิร์ธเดี๋ยวผมดูแลผม
touch ball ครับโอ้ผู้สินบอก touch ball touch ball
ไอ้ดิพี่ยืนเนี่ยมา
อย่าถามว่าแปลว่าอะไรครับ จำกันมาอีกที เตะเข้ามาครับกลางหน้าเอา ยังแย่งกันอยู่เอาครับเอาครับผู้เล่นคนนี้ speed ต้นยี่สิบครับ
โอ้ยเอาวิ่งแซงอ่ะ
แต่แข็งแกร่งนี่ร้อยแปดครับ speed ต้นผู้เล่นหมายเลขแปดครับมีแค่ยี่สิบครับแต่ความแข็งแกร่งนี่ stat เขาร้อยแปด โอ้โหเปิดโอ้โหเกือบยิงครับ พีทีได้บอล เวลาเหลืออีกไม่มากแล้วครับ เอ็นเซยังบุกอยู่ พีทีตัดได้ครับพีทีตัดได้เลี้ยงออกเลยดีกว่าครับ
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเวลาเปลี่ยนตัวครับให้คนข้างนอกออกมาก่อนนะครับคนข้างในค่อยเข้า โอเครู้กัน
ยังอยู่กับพวกเรา
อ๋ออ๋ออ๋อ คนข้างในออกมาก่อนครับคนข้างนอกค่อยเข้าขอโทษครับขอโทษ sorry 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 everybody
กลับบ้านทุกคนนะครับ
สำหรับคู่ต่อไปครับ พร้อมแล้ว เตรียมผู้ลงสนามได้เลยครับ หมดเวลาครับหมดเวลา แมนออฟเดอะแมตช์ในวันนี้ครับ